นะเมื่อก่อนนี้ เวลามีโอกาสไป ต่างประเทศ ก็มักจะ ชอบ เอาระฆัง น้อยๆเนี่ยนะสำหรับ เคาะตอน ปฏิบัติเนี่ย หรือไม่ก็ที่กรวดน้ำขันน้ำมนต์อะไรเงี้ยนะกลับมาด้วย นะ อย่างที่เคาะอยู่ตะกี้นี้ก็มาจาก ปีนัง โยมปราดาถวายมา ก็ใช้กันจนถึงวันนี้ นะ ที่ใช้อยู่ที่ ศาลาสามัคคีธรรมก็ เป็นของญี่ปุ่น นะโยมที่เชียงใหม่ถวายมานะ บางลูกก็มาจากอินเดีย มาจากลาดักอะไรเงี้ยนะ ชอบของพวกนี้ นะมันเดินทางมาไกลมากกว่าจะมาถึงนี่ นะ ชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันมันมีร่องรอยของ กรรมของกรรมนะ ติดตามมาทุกคนเป็นอย่างนั้น นะ เรามาจากไหนกันก็ไม่รู้นะ ชาติที่แล้วเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ มาเกิดใหม่ในชาตินี้แล้วก็มาเจอกัน นะ เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นเพื่อนฝูงเป็นญาติมิตรเป็นกัลยาณมิตรอะไรพวกนี้ นะ ติดตามกันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัน นะเป็นศัตรูกันมั่งเป็นมิตรกันมั่ง แล้วร่องรอยกรรมที่เราก็ทำมาก็สั่งสมมาเป็นอุปนิสัยใจคอ นะซึ่งแต่ละคนก็แตกต่างกันไป นะผลแห่งกรรมที่เคยกระทำมา ก็ส่งผลให้มีรูปมีนาม มีธาตุมีขันธ์แบบนี้ รวมถึงมีฐานะ มีสถานะทางสังคมที่แตกต่างกันไป นะ นี่ล้วนแล้วแต่ เป็นกรรมที่เคยกระทำมาทั้งนั้นนะรวมถึงเรื่องของอุปนิสัยใจคอสติปัญญา ที่แต่ละคน มีไม่เหมือนกัน นะ ถ้าเรามองระยะ ยาวๆแบบนี้มันจะทำให้เราเห็นร่องรอยกรรมของตัวเราเอง อย่ามองแค่ปัจจุบัน นะ วันนี้ถ้ามีคนเกลียด วันนี้ถ้ามีคนรักก็แปลว่า มันเป็นผลของ การกระทำบางอย่าง การกระทำนั้น อาจจะเกิดขึ้นจากการกระทำในปัจจุบันนี้ นะ หรือ อาจจะเป็นผลของอดีตชาติเนี่ยเราไม่มีทางรู้ อดีตเป็นยังไง ว่าไปแล้วก็ไม่ได้สำคัญอะไรนักเพราะอะไรเพราะมันจบไปแล้ว นะเราย้อนรอยไปแก้ไขอดีตของตัวเองไม่ได้แต่ว่า เราสามารถที่จะแก้ไขในปัจจุบันเนี่ย นะอุปนิสัยใจคอเป็นยังไง นะถ้าเรา สังเกตดูตนเองสำรวจตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอเนี่ย นะก็จะทำให้ เราไม่ หลงติดอยู่ในความคิดความเห็นของตัวเอง นะทิฏฐิมานะของตนเองมันพร้อมที่จะแก้ไขตนเอง นะแต่ถ้าเรามองไม่เห็นไม่เคยสนใจสังเกตดู ศึกษาเรียนรู้ตนเองแล้วเนี่ยเราก็จะหลงยึดถือในสิ่งที่เป็นอยู่อย่างนั้น นะไม่ต้องอะไรมาก นะ เราแค่เวลาเรามีความทุกข์ปางตายเนี่ย นะเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็ยังอยากที่จะมีชีวิตอยู่อยู่อย่างนั้นนะยึดถืออยู่อย่างนั้น นะว่านี่คือตัวเราของเรา เราสมควรที่จะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะบางคน นะ บางคนก็ผ่าน การอาการที่เขาเรียกกันว่าตายแล้วฟื้นนี่นะ นะ ก็จะเปลี่ยนนิสัยใจคอหรือเจอภาวะเฉียดตายมาแล้วเงี้ย นะก็จะเปลี่ยนนิสัยใจคอว่าโอ้ชีวิต มันไม่แน่นอนนะเวลาชีวิตที่เหลือควรจะเร่งทำกรรมดีทั้งหลายอะไรเนี่ยนะบางคนก็เปลี่ยนได้เมื่อเจอเหตุการณ์รุนแรงในชีวิต นะแต่บางคนก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้อีกต่อไปใน ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ อันนี้คือร่องรอยของกรรม จริงร่องรอยของกรรมเนี่ยมันเกิดตั้งแต่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราแล้วนะไม่ใช่ นะ เฉพาะกายหยาบๆที่เรามองเห็นข้างนอกนี่หรอก นะมันมีแผนที่ ดี เอ็น เอ ของแต่ละคนอยู่ในนั้น นะว่าต่อไปในอนาคตเราจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคอะไร นะ ชีวิตต่อไปข้างหน้า นะจะมีสุขภาพอย่างไรอะไรเงี้ยที่จริงแล้วทางกายภาพเองมันก็บอกอยู่แล้ว นะส่วนทางด้านจิตนั้น มันไม่สามารถที่จะเอาเครื่องมืออะไรมาตรวจวัดได้เราก็มองดูตนเอง นะถ้าเป็นคนที่สั่งสม โทสะอยู่สม่ำเสมอ มักโกรธ นะมานะทิฏฐิจัด ไม่ฟังความคิดความเห็นของคนอื่นเขา นะก็แปลว่าต่อไปเราก็จะมีความเครียดความวิตกกังวลอะไรเงี้ยมากขึ้น นะ หรือ ถ้าในปัจจุบันเป็นคนที่มีโมหะครอบงำโดยง่าย นะ ไม่ค่อยจะรู้เนื้อรู้ตัว นะ ไม่มีเหตุมีผลอย่างเงี้ยนะ นะ มีอะไรเกิดขึ้นก็มักจะโทษโน่นโทษนี่ไว้ก่อนเงี้ยนะถ้าเรามีนิสัยอย่างนี้ก็แปลว่าเราก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยไปอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ นะชีวิตในปัจจุบันก็ไม่ค่อยจะดำรงอยู่อย่างสมเหตุสมผลเท่าไหร่ หนักไปทางงมงาย เชื่อง่าย ใครว่าดีก็ดีใครว่าไม่ดีก็ไม่ดีไปตามเขาอย่างนี้ นะก็จะเป็นคนนิสัยอย่างนั้น หรือถ้าเป็นคนโลภะครอบงำ นะ มีนิสัยขี้งกมาตั้งแต่อดีต ปัจจุบันก็จะขี้งกอยู่อย่างนั้นนะ นะแล้วต่ออนาคตก็จะเป็นอยู่อย่างเนี้ยถ้าเราไม่แก้ไขตัวเองแต่เดี๋ยวนี้ นะเพราะพระเจ้าเองได้ตรัสบอกถึงวิธีการแก้ไขไปหมดละอย่างเช่น เป็นคนเจ้าโทสะก็เจริญเมตตา กรรมฐานบ่อยๆนะเป็นคน เจ้าโลภะก็เสียสละแบ่งปันให้ทานช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นอยู่บ่อยๆเป็นคนเจ้าโมหะก็ศึกษาเรียนรู้สอบถามผู้รู้ทั้งหลาย อยู่บ่อยๆอย่าเอาความคิดความเห็นของตนเองเป็นใหญ่อย่างนี้ต้น นะถ้าเราฝึกตัวเอง ในแบบหยาบๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราค่อยๆแก้ไข ปรับปรุงตัวเองไปได้ นะแต่ถ้าไม่ยอมปรับแก้ซะตั้งแต่ยังเกิดเป็นมนุษย์อยู่นี่ นะภพชาติต่อไปก็เป็นสิ่งไม่แน่นอนเราไม่รู้ว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไร นะ ส่วนถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแก้ไขอะไรอีกแล้ว นะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ในภพชาตินี้ที่เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา ก็แปลว่า เรามีโอกาสที่จะแก้ไขตนเอง มีโอกาสที่จะแก้ตัว แก้ตัวไม่ได้แปลว่าปิดบังความชั่วของตนเอง พยายามเสแสร้งแกล้งทำให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราเป็นคนดีนะ นะแก้ตัวคือแก้ไขที่ตัวเราเอง นะแก้ไขที่ใจเราเองอะไรอย่างนี้ตอน ยิ่งเวลาที่เรานั่งสมาธิแล้วมันเห็นชัดมากว่าเรามีนิสัยยังไงไปสังเกตดูเถอะภาษาพระเรียกว่าจริต นะที่จริงแล้วแต่ละคนก็มีอยู่หลายจริต นะแต่ว่าจะมีจริตที่มันเด่นชัดขึ้นมาที่เราจะสังเกตเห็นได้ โดยเฉพาะที่เวลาที่เราได้นั่งนิ่งๆอย่างเงี้ยนะสงบดูตัวเองอย่างนี้ นะบางคนก็วิตกฟุ้งซ่านคิดเยอะ ปรุงแต่งไปสารพัดเรื่อง บางคนก็โงกง่วงอยู่อย่างนั้นนะโมหะครอบงำได้ง่าย นะถีนมิทธะครอบงำได้ง่ายไม่ค่อยจะรู้เนื้อรู้ตัว นะ นะบางคนก็ติดอยู่ในความสงบ นะไม่ยอมถอดถอนตัวเองออกมาจากความสงบนั้นอย่างนี้เป็นต้น นะสารพัด สภาวะที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกให้รู้ถึงว่า นะจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไง นะอันนี้มองแบบหยาบๆนะเพราะถ้าเราเห็นแล้วก็หาวิธีการที่จะแก้ไข นะ ปรับเปลี่ยนตัวเองมันง่วงมากก็นั่งลืมตาซะ ขยับแขนขยับขา ขยับไม้ขยับมือให้มันรู้สึกตัวชัดๆขึ้นมาให้มันตื่นตัวขึ้นมา สมาธิมากเกินไปนะสงบมากเกินไปก็อย่าปล่อยให้จิตมัน ไหลลงไปเป็นสมาธิแบบนั้นอีกนะ ลองนั่งแบบปวดๆดูดูซิมันจะเป็นยังไง พยายามรอบพยายามรู้ นะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวของเราเนี่ยมันก็จะทำให้จิตไม่มา จมจมคับแคบอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเพียงอย่างเดียวอย่างนี้เป็นต้น นะ หรือในขณะที่มันนั่งสมาธิอยู่แล้ว โทสะมันเกิดคิดถึงแต่เรื่องที่เป็นอกุศลทั้งหลาย นะ ก็เจริญเมตตากรรมฐานไม่รู้จะทำอะไรกับแผ่เมตตา สัพเพสัตตาน้อมนึกถึง นะ คนอันเป็นที่รักทั้งหลายพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ แผ่ไปก่อน นะ ที่จริงแล้วต้องแผ่กับตัวเองนั่นแหละก่อน นะถ้ารักตัวเองได้ก็รักคนอื่นเป็น อย่างนั้นเอง นะ นี่พอแผ่เมตตาอยู่บ่อยๆก็ค่อยๆขยายออกไปถึง นะคนที่เป็นกลางๆเงี้ยนะ ไม่โกรธไม่เกลียดไม่รักไม่ชังอะไรนักหนาเนี่ย นะพอรู้สึกว่าจิตเป็นเมตตาจริงๆแล้วค่อยแผ่กับคนที่เป็นศัตรูอย่างนี้เป็นต้น นะแล้วค่อยแผ่กับสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อไปอย่างนี้เป็นต้น นะก็จะทำช่วยปรับใจของเราให้มันลดอาการของโทสะลงไป หรือถ้ามีราคะมากก็เจริญอสุภกรรมฐาน นะนึกถึงภาพศพมั่งนึกถึง นะ อวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของเรานะที่เป็นสิ่งสกปรกโสโครกทั้งหลายมารวมกันอยู่ตรงนี้ ก็เกิดเป็นร่างกายของเราเนี่ยนะ นะร่างกายของคนอื่นก็เช่นเดียวกันจะรวยจะสวยจะหล่อขนาดไหน นะก็เป็นที่รวมลงของโรคภัยไข้เจ็บเป็นที่รวมของสิ่งสกปรกโสโครกทั้งหลายเช่นเดียวกัน นะทีนี้ถ้ามันเข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็จะไม่ นะ ก่อให้เกิดราคะได้ง่าย นะทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีของการเจริญสติตรงๆก็คือ อะไรเกิดขึ้นก็รู้เข้าไปตรงๆรู้เข้าไปตรงๆนะจะเป็นอารมณ์ที่เกี่ยวกับราคะโทสะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นก็รู้เข้าไปตรงๆว่าขณะนั้นจิตเป็นอย่างนั้นอยู่ที่เรียกว่ารู้อาการ นะอาการขุ่นมัวอาการยึดติด นะอาการอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเราอย่างนี้ต้น นะมันก็จะค่อยค่อยลบร่องรอยของ อดีตกรรมที่เคยกระทำมา อย่าลืมว่าเคยเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นนะจิตมันเคยไหลลงไป ใน ลักษณะใดมันก็ไหลลงไปแบบนั้น ด้วยความคุ้นชินของมันไม่ใช่จิตของใครซะด้วยไม่ใช่จิตของเราไม่ใช่จิตของเขา นะจิตมันเคยดำเนินไปยังไงก็เป็นอย่างนั้น นะทีนี้ถ้าเรารู้จัก นะจัดการแก้ไขตัวเองอย่างเงี้ยนะแทนที่มันจะไหลลงไปเหมือนเดิม มันก็เปลี่ยน มันเริ่มรู้แล้วว่าถ้าลงไปแบบนั้นอีกก็จะทุกข์อีก ถ้าไหลลงไปเป็นอย่างนั้นอีกก็จะเวียนว่ายตายเกิดอีกนี่เป็นต้นมันก็จะค่อยถอดถอนตัวเองออกมาจากความคุ้นชินเดิมๆนะอันนี้เป็นเรื่องที่ นะควรจะต้องรีบขัดเกลาตัวเองฝึกฝนตัวเองเป็นประจำสม่ำเสมอ และให้นึกว่า อารมณ์ทุกอารมณ์ที่เข้ามากระทบทั้งบวกและลบทั้งหลายนั้นเป็นเครื่องมือในการขัดเกลา นะใจของเราทั้งสิ้น นะ ไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชัง นะอันนี้อารมณ์นี้ไม่ดีไม่เอาฉันจะเอาแต่อารมณ์ที่ดีๆสุขๆสงบสงบแค่นั้น นะอย่างนั้นเราก็ไม่มีเครื่องมือในการขัดเกลาตัวเองแค่นั้น นะเพราะถ้าเราคำนึงถึงนี้บ่อยๆก็จะไม่ไปหลง ติดอยู่ใน อารมณ์ หรือสภาวะที่ดีไม่ไปหลงรังเกียจอารมณ์หรือสภาวะที่ไม่ดีทั้งหลาย ที่มากระทบกับทางกายทางใจของเรา นะทุกอารมณ์ล้วนแล้วแต่มีคุณประโยชน์ทั้งนั้นที่จะช่วยขัดเกลาตัวเราเอง นะถ้าคำนึงถึงนี้อยู่บ่อยๆก็จะช่วยให้ เราได้เรียนรู้ได้สังเกตได้ ขัดเกลาชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นในทุกวันเป็นงั้น นะเอาละ